ครับก็วันที่ สิบเก้า นี้ครับเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเราก็จะได้เจอกับทีมชาติหญิงนะครับซึ่งเมื่อกี้เขาก็บอกผ่านสื่อแล้ว ว่าเขากระหายมากที่เขาอยากจะ เอาประตูเราแล้วก็เอาชนะเราคือจริงๆแล้วผมก็ต้องบอกก่อนว่า คือถ้าเป็นผู้หญิงมาผมก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวนะครับแต่พอนึกถึงหน้าเมียทีไรก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที <laughs> ยังไงยังไงก็อ่อยๆผมหน่อยละกันนะฮะเพราะว่าลูกผมก็เล็กนะครับถ้าเกิดพ่อเขาเป็นอะไรไปแล้วลูกผมจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับน้องแอน
อ๋อค่ะก็ต้องต้องบอกไว้นะคะต้องให้ลูกพี่ทำใจไว้เลยนะคะเพราะว่าเอ่อ
<laughs> ดูดิดู
วันที่สิบเก้านี้ก็เราก็จัดเต็มอะค่ะ
ได้เลย
เพราะว่าเราก็หายกันมานานค่อนข้างนานก็คือจะมาใส่แมตช์วันที่สิบเก้านี่แหละค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะเอาลูกพี่มาด้วย
โอ้ได้
พี่จะเอาลูกพี่มาใส่ด้วยดูดิเขาจะกล้าทำอะไรเด็กหรือเปล่า
<laughs> โอเคค่ะ
นะครับสิบเก้านี้มาเจอกันนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปหรือจะมาก่อนหน้านี้ก็ได้เพราะจริงๆเนี่ยจะเริ่มถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับเราจะเป็น charity ด้วยนะครับให้การกุศลนะครับก็คือบัตรหนึ่งร้อยบาทไม่หักค่าใช้จ่ายทุกที่นั่งเลยนะครับเป็นการกุศลทั้งหมด
ก็อยากเชิญชวนนะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆสนามนี้อยากให้มา
ครับ
ดูกันเยอะๆเพื่อร่วมกันทำบุญด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็คนที่ไม่ได้มาก็ส่งใจดูทางทางช่องสาม
ครับ
Family ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อยากรับรองมันแน่ค่ะแมตช์นี้ค่ะ
เด็กเด็กคลองเตยไหมเยอะนะครับผมเป็นคนคลองเตยฮะ
<laughs>
พระแจงครับผม
ค่ะเจอกันค่ะ
ไม่อ่อยจริงเหรอ
ดูก่อนนะคะดู
นิดนิดนึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่แน่นะคะกอดเยอะๆอาจจะอ่อย
โอ้